เรายังเหลือ9คน เพราะฉะนั้น ไปกันยาวๆดีไหม อย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณนะครับปะ
ครับผมอีกอย่างหนึ่งที่สาวๆต้องรู้นะครับผมก็คือผมเป็นคนขี้หวงมากสมมุติผู้ชายมาคอมเมนต์แล้วเขาตอบแบบเล่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีอาการโมโหคือจะถามก่อนว่าไอเนี่ยเป็นใคร ชื่ออะไรเป็นเพื่อนเหรอทำไมเราไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยถ้าเขาอธิบายได้เราก็จบแต่ถ้าอธิบายไม่ได้คุณต้องบล็อกเขานะจริงๆสเปคของผมนะผมชอบผู้หญิงแบบว่าเรียบร้อยสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่มีเหตุมีผลอะไรเงี้ยเรื่องการแต่งตัวผมอยากให้แฟนแต่งตัวแบบค่อนข้างเรียบร้อยแต่ว่าจริงๆไม่ได้ซีเรียสนะถ้าแฟนจะแต่งตัวเซ็กซี่ออกข้างนอกเราก็จะต้อง ดูก่อนว่าเซ็กซี่ระดับไหนแบบเฮ้ยสั้นแบบนี้เอ้ยคุณไปเปลี่ยนดีกว่าเราไม่ชอบให้สายตาคนอื่นมองแบบของของเราอะเราห่วงอะถ้าอยู่กับผมคุณจะแต่งตัวจะคอสเพย์อะไรอะเรื่องของคุณได้เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องงานอะไรเงี้ยผมก็ยินดี พร้อมที่จะเข้าใจเขาอะไรครับผมลุคภายนอกผมอาจจะแบบดูดิบๆเถื่อนๆแต่ข้างในก็คือตัวเล็กตัวน้อยครับผมน่ารักมีมุมขี้น้อยใจ เป็นคนแบบอ่อนไหวง่ายแต่ว่าเราจะไม่แสดงออกให้แบบแฟนของเรารู้แบบบอกฝันดีทุกวันแต่วันนี้อาจจะลืมบอกเราก็แบบเฮ้ยคิดมากแล้วทะเลาะกับแฟนแล้วแบบเขาบล็อกเราทุกช่องทางเงี้ยเราก็มีก็แอบไปร้องไห้คนเดียวเขินว่ะ ใช่ถ้ามีแฟนเราก็จะ ดีกับแฟนคนเดียวผมจะไม่สนคนอื่นเลยถ้าสมมุติใครทักมาจีบหรืออะไรเงี้ย คือผมไม่ตอบเลยถ้าแฟนเราบอกเฮ้ยไม่ชอบคนเนี้ย ผมยินดีแบบบล็อกให้เลยถ้าเขาแบบต้องการอะไรเงี้ยครับผมฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับผมขนาดหมายังห่วงก้างแล้วใครบ้างจะไม่ห่วงแฟนครับอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ อายว่ะพี่
ยอมรับเลยว่าเป็นคนขี้หึงขี้หวงมาก
เป็น
ครับ
แล้วเป็นไอ้ขี้นอยด้วยเหรอ
ขี้หน่อยบอกกู๊ดไนท์กันทุกวันวันนี้ไม่บอกมีน้ำตา
ก็มีคิดมาก คิดไปเองไม่อยากบอกเลยอายอ่ะ
น้อยใจน้อยใจนะ
อ๋อ นอกจากจะเป็นแบดปลอมแล้วยังมีความตัวเล็กตัวน้อยด้วยสมมุติอันนี้คุณเป็นแฟนกันแล้วพบว่ามีคนมาทักแบบน่ารักจังเลย แล้วฟังแฟนเราบอกว่าน่ารักน่ารักเลยป่ะอย่างนี้เคลียร์เลย
น่ารักและรัก
เหี้ยเลย
อย่างนี้ไง
ปะล่ะ
คุณ
อารมณ์แบบเฮ้ยทำไมตอบเงี้ย
ไหนนี่ลองสมมติ
เฮ้ยทำไมคุณตอบเงี้ย
ก็เล่นๆกันไงเขาแซวมาแล้วก็เลยแซวกลับ
รู้จักเหรอ
รู้จักแบบ follow กันเนี่ยแหละ follow กัน
รู้จักยังไง
รู้จักแบบเขาก็มาคลิกไลค์เราก็ คอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ตอบ
โอเคบล็อก
บล็อกมึงหรือบล็อกมัน
เคลียร์เลยคุณเคลียร์เลย
อ๋
เคลียร์เลย
อเพราะว่าคนนี้ไม่ได้สำคัญมาก
ใช่
โอเค อ๋อ
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ น่ารักจังเลยครับชอบครับแต่แฟนเราไม่ได้ตอบล่ะ
อันนี้
ต้องบล็อกไหม
ไม่ตอบอันนี้
ไม่ตอบอ๋อแสดงว่าคุณดูคนของตัวเอง
ชิลๆใช่
อ๋อ
ถูกไหม ว่าเล่นด้วยไหม
ใช่
ถ้าเกิดสมมติว่าน่ารักจังเลยครับคนของเราตอบว่า
ต้อง
อ่ะแฟนกูไม่ชอบทำไมล่ะ
อันนี้ดีครับ
อันนี้ดีไหมเยี่ยมเห็นไหมแฟน happy
อ๋อแล้วในการแต่งตัวนี่ดูเปิดหลังโชว์เนี่ยโชว์เนื้อโชว์ตัวโชว์เปิดหลังอย่างเงี้ย
กระโปรงสั้นด้วย
อย่างนี้ได้ไหมโชว์เปิดหลังเงี้ย
ไปดูหนังบีไปดูหนังกัน
ถ้าอยู่กับผมก็ได้แต่ถ้าไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยเรา
บีวันนี้ไปทองหล่อกับเพื่อนนะเดี๋ยวตี
ห่วงนะ
3กลับ
เฮ้ย
อย่างเงี้ย
ไปชุดนี้เลย
ไม่ได้ เราต้องเช็คก่อน
เช็คอะไรดมอะไรก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่
เช็คกิน
เช็คเสื้อผ้า เรา
แต่
ถ้าใส่ชุดนี้ไม่ได้เลย
ก็แบบเอ้ย
ถ้าอยู่กับเราไม่เป็นไร
ไม่ผ่านเลย
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่กับคุณอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปดูหนังเงี้ยแล้วมีผู้ชายมาแล้วแบบ เอาวะ อะไรเงี้ยไง
เฮ้ยมึงมองอะไร
คุณ อันนี้โอ้ย
เอ้ ย
หล่อว่ะหล่อว่ะหล่อว่ะเช็คเลย
เช็คเลย
ตัวเองอย่าพูดกับลูกค้างั้นสิ
อ๋อเฮ้ยมองอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอเฮ้ยแจ๋วว่ะตอนนี้แจ๋วว่ะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีแฟนมาก่อนไหม
มีครับ
เลิกกันเพราะเรื่องพวกนี้ไหม
ไม่ส่วนใหญ่แฟนจะรีบเคลียร์ถ้าแบบมีปัญหาอะไรเงี้ย
แล้วเลิกกันเพราะอะไร
ไม่เข้าใจกันมากกว่าแบบมุมมองอนาคตแบบต่างกันอะไรเงี้ย ก็เลย
เช็คโทรศัพท์ได้ไหมเขาอยากเช็คโทรศัพท์ตัวเองได้ไหม
เช็คได้
อ๋อแต่เขาไม่ชอบให้ใครเช็คโทรศัพท์เลย
โอ้ยไม่ซีเรียสผมไม่เช็คโทรศัพท์
อ๋
แฟน
โอ้
อเอาเว้ยแต่ถ้าแฟนอยากเช็คได้เลย
ใช่ ใช่
ได้เลย เฮ้ย
โอเค มองได้สองแง่นะว่าขี้หึงขี้หวงคือเขาคงรักเราแหละแต่บางทีก็ ไม่รู้ว่าเส้นมันแค่ไหนนะ
แต่หอมว่าการหึงของเขามันมีเหตุผลนะคือเขาไม่ได้ไปหึงมั่วซั่ว อยู่ที่เราอะถ้าแฟนไปเล่นกับคนอื่นอะ
คือดูแฟนเราก่อน
แต่งตัวโป๊ไปด้วยกันไม่ว่าอะไร
ใช่
โอเคแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีบุคคลที่สามแบบ
เฮ้ยมึงมองอะไร ขอโทษครับ
แหมมึงเฮ้ยมึงมองอะไรอ่ะนะอีกอ่ะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดผู้หญิงแต่งตัวโป๊อะเรามองปะล่ะ
ก็มองบ้าง
อ่ะ
เฮ้ยมึงมองอะไรอ่ะ
แล้วแฟนถามว่าแล้วมึงมองอะไร
มึงมองอะไร
ก็เรารู้ว่าแบบเอ้ย
มึงมองอะไร
เรามองเราก็เลยแบบไม่อยากให้คนอื่นมามองแฟนเราอย่างนี้อะไรเงี้ยเรารู้ว่าเราแม่งก็มองเหมือนกัน
อ๋อ โจรมันระแวงโจร สาวที่แต่งตัวโป๊มาเนี่ยหลุดอย่างโอปอนี่เดินมาเนี่ยเรามองอีกแล้วอะไรงี้เอาละเพราะนั้นสาวๆ9คนที่เหลือ เรารู้จักผู้ชายคนนี้มาพอสมควรแล้วถึงเวลาที่คุณตัดสินใจครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ โบ๊ะแชะ